วันนี้เราก็มารู้จักกับหินอ่อน และวิธีการลงสีน้ำในงาน interior กัน อย่างแรกเลยเรามาทำความรู้จักกับหินอ่อนกันก่อน ซึ่งสีของหินอ่อนโดยทั่วไปก็จะมีหลายสี เช่น สีขาว เทา น้ำตาล ชมพู แต่ก็อาจจะแยกเป็นสีขาวใส ขาวขุ่น ขาวเขียว ขาวเทาอีกด้วย ลายของหินอ่อนก็จะมีสองลักษณะก็คือเป็นเส้นและผลึก ซึ่งก็จะมีหินอ่อนที่แบบมีเส้นแต่ไม่มีผลึก หรือมีผลึกแต่ไม่มีเส้น หรืออาจจะมีทั้งเส้นและผลึกก็ได้เช่นกัน คุณสมบัติเด่นๆของหินอ่อนก็จะมีความหนาแน่นค่อนข้างมาก มีความทนทานอยู่ได้นาน และยังมีความหรูหรา ให้ความหรูหรากับสถานที่ที่ใช้หินอ่อนเป็นองค์ประกอบ ด้วยลวดลายที่เป็นลายเส้น ยังดูมีความงดงามเป็นธรรมชาติ คุณสมบัติที่คนส่วนใหญ่จะชอบ นั่นก็คือหินอ่อนจะดูดซับความเย็น ซึ่งถ้านำไปเป็นพื้นบ้าน ก็จะทำให้อุณหภูมิในบ้านเย็นมากขึ้น อีกทั้งยังทำความสะอาดง่าย และดูสะอาดตา มาดูวิธีการลงสีน้ำของพื้นผิวหินอ่อนกัน อย่างแรกเลยวิธีการลงสีหินอ่อน เราก็จะเริ่มจากการลงพื้นไปทั้งหมดก่อน ด้วยเทคนิคเปียกบนเปียก ปูพื้นด้วยสีอ่อนก่อนให้เป็น reflect ในวัตถุ ก็จะมีการแต้มสีของลายหินอ่อนแทรกเข้าไปด้วย ก็จะมีความฟุ้งๆเบลอๆแทรกเข้าไป แล้วก็รอให้แห้ง แล้วก็จะมาลงทับอีกชั้นหนึ่งให้เป็นน้ำหนักสีที่เข้มขึ้น และเก็บรายละเอียดไปด้วยเลย ก็จะทำน้ำหนักของลายให้เข้มไปอีก แล้วก็จะมาจบงานด้วยปากกาสีขาวหรือ milky ของเรานั่นเอง เพื่อใส่ลายของหินอ่อน และเก็บรายละเอียดตอนสุดท้ายของงานเรา วันนี้ก็มาแชร์ trick ง่ายๆในการลงพื้นผิวหินอ่อน ต่อมาจะมาแชร์ trick อะไร เราติดตามได้เลยนะ หรือใครอยากรู้วิธีการลงสีน้ำของ material อะไรในงาน interior คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย